ตอนนี้คุณอยู่ในรายการเริ่มบ้านใหม่ สองพันยี่สิบสาม นี่คือบ้านที่แก้วสร้างในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตั้งแต่ต้นปีเลย ตอนนี้ก็เป็นบ้านเลเวลสิบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจะมาปล้นกันนะครับ ตอนนี้มีอีเวนต์ แฮมเมอร์แจม ก็จะเป็นอีเวนท์ที่ลดค่าสิ่งก่อสร้างนะครับจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับ แก้วไม่ค่อยว่างเล่นเลย แต่ว่าก็จะมาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวแก้วจะอัปเกรดให้ชมกันนะครับ สิ่งที่แก้วจะอัปเกรดนะครับ แก้วมองว่าแก้วจะอัปเกรดอาวุธก่อนเลยนะครับ เพราะว่าอ่ามันใช้เวลาไม่นานนะครับ เราจะได้ไปอัปเกรดอื่นต่อด้านเอง แล้วก็พอใกล้จบ แฮมเมอร์แจม นะครับ เหลือหนึ่งวันเนี่ย เรามาอัปเกรดเสาละวากันนะครับ เพื่อที่จะใช้ความคุ้มค่านั่นเอง โอเค แก้วอัปเกรดนี้ก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นระเบิดอากาศค้นหาเป้าหมายนะครับ แล้วก็ระเบิดยักษ์เลยนะครับ เพื่อที่จะอัปเกรด และแก้วคิดว่าแก้วจะย้ายไปด้านขวานะครับ ตรงนี้เลย ก็ย้ายไปไว้ด้านขวา อ่า แบบนี้เลย แล้วก็ลูกโป่งสีดำนะครับ เราอัปเกรดจะหมดแล้วนั่นเอง ก่อนนี้เสร็จก็จะอัปเกรดเสร็จนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลย โอเคไหม โอเค แล้วก็ขยับอันนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเกรดต่อนะครับ โดยวันนี้แก้วมากับสูตรนี้เลย ก็จะเป็นสูตรมังกรนะครับ เป็นสูตรที่เล่นง่ายผลิตไวนะครับ เป็นการใช้บอลลูนเก้าตัวนะครับ แล้วก็มังกรเก้าตัวนะครับ แล้วก็มังกรน้อยหนึ่งตัวนะครับ แก้วเห็นความผิดปกติแล้วนะครับ แก้ว แก้วว่าแก้วเตรียมน้ำยาแช่มานะครับ แต่ไม่มี โอเค ไม่มีก็ไม่มีนะครับ แต่ว่ามังกรของแก้วนะครับ มันยังไม่ตัน ฉะนั้นแก้วจะบูตกองทัพนะครับ ให้ตัน แล้วก็แก้วมีน้ำยาเหลือนะครับ แก้วก็จะบูตผู้กล้าด้วยนั่นเอง แต่แก้วแนะนำนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมจะใช้น้ำยาพลังหรือน้ำยาผู้กล้านะครับ แก้วแนะนำไม่ใช้ในวอจะคุ้มที่สุดเลย แล้วก็แก้วแอบโหดนะครับ แก้วเอาฐานแคนไปด้วย ฐานแคนก็จะเป็นเซตนี้เลย ผู้ชมถามแก้วมานะครับว่าทำอย่างไรถึงทหารจะเข้าไปอยู่ในเครื่องจักรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องมีเครื่องจักรก่อน แล้วเราต้องขอฐานแคนมาก่อนนะครับ ถ้าเรามีฐานแคนแล้ว เวลาที่เราปล่อยเครื่องจักรลงไปนะครับ แล้วเครื่องจักรมันพังออกมา มันก็จะปล่อยฐานแคนออกมานั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปโจมตีกันนะครับ หวังว่าจะได้โบนัสดาวด้วยนะครับ แก้วมองว่าแก้วจะตีบ้านสักสี่แสนเนาะโอ้ยบ้านนี้ง่ายนะ แต่ว่าทรัพยากรไม่ไม่พอกับที่เราต้องการ หลายท่านก็บอกว่ากดหานานนะครับ แล้วก็ เจอบ้านที่มีทรัพยากรน้อยนะครับ เพราะว่าแต่ละบ้านนะครับก็เอาทรัพยากรไปอัปเกรดอาวุธสิ่งก่อสร้างกันหมดนั่นเอง ทำให้เราเจอบ้านที่ไม่รวยนั่นเอง ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการหานานนิดนึงเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับ เวลาที่มีอีเวนต์ ไม่รู้ว่าทีมงานจะแก้เมื่อไหร่นะครับ ให้หาบ้านได้ไวขึ้น แบบว่ากดปุ๊บเจอปั๊บเจอรวยปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยไว้บ้านนี้น่าตีนะครับ เป็นบ้านเก้า แล้วก็เดี๋ยวแก้วจะกดไปต่อนะครับโดยบ้านนี้นะครับน่าสนใจอ่าเป็นบ้านเก้านะครับแก้วบอกก่อนนะครับว่าถ้วยแก้วไม่เยอะก็เลยเจอบ้านเก้าค่อนข้างบ่อยนะครับชมหลายท่านบอกว่าเจอแต่บ้านสูงกว่าทำไงดีนะครับก็ลดถ้วยช่วยได้นะครับโอเคแก้วจะเอาที่น้ำดำก่อนเลยนะครับด้านล่าง ก็เดี๋ยวแก้วจะซุยไปนะครับโดยการซุยของแก้วนะครับแก้วจะใช้ทางฝั่งของ อ่าคิงนะครับลงไปด้านซ้ายนะครับและคิงอ้าวกดผิดนะครับคิงมันจะไปด้านซ้ายนะครับไม่ไปด้านขวาแก้วต้องการให้มันไปด้านขวานะครับฉะนั้นแก้วใช้ queen ครับเข้าไป เดี๋ยวเราจะรอจังหวะนะครับรอให้ป้อมธนูยิงมาที่คิงก่อนเลย พอธนูยิงมาครับเราปล่อย queen ลงไปเพื่อที่จะเบรกครับให้คิงเข้าไปด้านในแต่แบบนี้น่าจะเอาระเบิดมาเนาะสักห้าตัวครับน่าจะดีกว่าคิงจะตายลงไปนะครับแล้วก็เข้าไปเราสามารถที่จะซุยได้นิดนึงโอเค queen เข้าไปนะครับก็สามารถดึง queen ออกมาได้นะโดยทำการใช้ skill หายตัวนะครับมันก็จะดึง queen ออกมานะครับแล้วเราสามารถที่จะโจมตีได้นะครับแก้วคิดว่าแก้วลืมปิดการแจ้งเตือนครับทำให้มันเตือนครับว่าโทรศัพท์ร้อนเกินไปนะครับแล้วมันปิด hotspot นั่นเอง โอเค แล้วก็ลงไปด้านล่างครับเราจะเข้าไป เราใช้ศิลานครับลงไปด้านล่าง แล้วก็ด้านขวาครับเดี๋ยวเราใช้บอลลูนลงไปก่อนสามตัวนะครับเช็คลูกโป่งสีดำแล้วปล่อยมังกรลงไปเป็นหน้ากระดานปล่อยบอลลูนลงไปหมดเลย ใช้ ทางฝั่งของมังกรน้อยไปด้านขวาปล่อยยาบ้าไปหนึ่งหนึ่งขวดเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็เราปล่อยยาบ้าไปที่เครื่องกวาดอากาศปล่อยไปด้านขวานะครับเรามีแช่แก้วแช่ไปที่ป้อมพุแล้วก็เครื่องกวาดอากาศเลย จากนั้นเราจะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ยาบ้าไปด้านซ้ายได้ แล้วก็ไปด้านบนนะครับที่มังกรได้เลย ก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหได้สามดาวนะครับสุดโหดก็ทอดสองถุงเลยนะครับเดี๋ยวแก้ว เองตีบ้านเก้าเออใช่เราตีบ้านเก้าเนาะก็แก้วไม่สนใจนะครับว่าจะเป็นบ้านไหนนะครับจะเป็นบ้านแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดถ้ารวยนะครับแก้วตีแน่นอนเฮ้ยบ้านสิบสี่บ้านสิบเอ็ดไม่ตีเราตีบ้านเท่ากันลงไปเนาะ ก็ถ้วยต่ำๆก็จะดีอย่างนี้นะครับกดหาไม่นานแล้วก็เจอบ้านที่รวยนะครับแล้วก็ตีง่ายนั่นเองแต่ว่ามันก็แลกมากับการที่เราจะได้โบนัสน้อยนั่นเองถ้าเราอยู่ลีกสูงนะครับอย่างเช่นลีกแชมเปี้ยนอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะได้โบนัสเยอะนั่นเองก็แล้วแต่นะครับว่าจะบริหารจัดการยังไงแก้วได้มาสองดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเหลือเป็นลงทหารที่อยู่ด้านล่างครับมังกรก็จะเคลื่อนที่ไป และโจมตีเข้าไปที่โรงทหารแล้วเราสามารถที่จะเก็บสามดาวได้ ก็ได้ทองคำมาสี่แสนเหรียญนะครับได้น้ำม่วงเมาแสนหยดนะครับแล้วก็น้ำดำสามพันหยดนะครับถือว่าไม่เก๋เลย เดี๋ยวเรากลับมานะครับแก้วเช็คทหารก่อนนะโอเคแก้วเพิ่งโหลดแคปแคนมานะครับก็เลยให้รีวิวเนาะแล้วฝึกทหารก่อนนะครับคราวนี้จะมียาแช่แล้วนะ แล้วก็แก้วขอฐานแคนก่อนเลยไม่งั้นแก้วลืมแน่ๆเลยนะครับโอเค แล้วก็ แก้วจะอัปเกรดครับเราอัปเกรดด้วยช่างก่อสร้าง ต่อไปนะครับเราจะไปอัปเกรดระเบิดยักษ์นั่นเองก็อัปเกรดไปนะครับสามวันยังมีเวลาอยู่นะครับที่จะ ได้ใช้ในช่วง แฮมเมอร์แจมนั่นเองแก้วเอา ระเบิดยักษ์นะครับไปด้านขวา แล้วก็เอาอันซ้ายนะครับไปไว้ด้านขวาเลย คือคุณผู้ชมจะรอให้มันอัปเกรดเสร็จแล้วค่อยย้ายก็ได้นะครับแต่แก้วแก้วเป็นพวกรีบรีบรีบร้อนนะครับชอบชอบย้ายก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะไปโจมตีกันนะครับแก้วฝึกทหารยังฝึกแล้วเนาะ โอเคแก้วไม่มียาแช่ไปเหรอ ไม่เป็นไรนะครับเราเราอ่อนให้นะครับโอเคเรามาชมในไม้ต่อไปนะครับเจอบ้านหลังนี้นะครับกดมาเจอบ้านเลเวลสิบเลยนะครับเป็นบ้านที่ไม่โหดนะครับไม่มีเสาลาวาอ้อมีเสาลาวาเสาลาวาอยู่ด้านบนนะครับฉะนั้นเราจะซุยเข้าไป เราจะมาจากด้านบนนะครับเพื่อที่จะเข้าไปซึ่งเรามีแช่นะครับฉะนั้นเราเราจะเข้าที่เสาลาวากันนะครับเพื่อที่จะกำจัดมันให้พังลงไปก่อนฉะนั้นเราจะซุยเข้าไปนะครับแก้วอาจจะตัดทางคือป้อมพูเนี่ยอยู่ด้านในนะครับเขาต้องการที่จะดักสายอากาศนั่นเองฉะนั้นครับแก้วคิดว่าแก้วจะซุยเข้าไปนะครับก็แก้วจะปล่อยทางฝั่งของคิงไปด้านขวานะครับคิงจะเดินไปด้านขวาและแก้วตัดทาง คิงนะครับด้วยด้วยควีน รอป้อมธนูยิงมานะครับเราใช้ควีนลงไปถามว่าทำไมต้องรอป้อมธนูยิงมาก่อนเพราะเราต้องการที่จะให้คิงอ่าเป็นตัวแทงให้กับควีนนั่นเองแล้วควีนก็ไม่ถูกโจมตีนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับนี่คือสิ่งที่แก้วได้เรียนรู้มานะครับว่าการซุยทำยังไงนะครับเพื่อที่จะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดเลยโอเคควีนจะเข้าไปนะครับเราได้ประมาณนี้เนี่ยแก้วมองว่าอีกนิดนึงละกันคิงจะโจมตีกำแพงนะครับอย่างที่แก้วบอกไปนะครับว่าควรจะมีระเบิดมาเนาะสักห้าตัวนะครับน่าจะหวานเจี๊ยบเลยโอเคควีนจะไปด้านขวานะครับแล้วก็คิงไปด้านซ้าย คิงสามารถที่จะได้คลังเก็บทองคำด้วยนะครับแล้วเราเข้าไปนะครับจะเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะยิงไปถึงป้อมพูได้เลยนะครับเขาเอาแบบบ้านนั้นเป็นอย่างดีฉะนั้นครับเราจะเข้านะครับเราใช้บอลลูน อ่ามังกร ศิลายาบ้าลงไปนะครับเราแช่ไปที่ เสาละวานะครับแช่ช้าไปนิดนึงแล้วปล่อยยาบ้าไปด้านขวาครับที่ป้อมพูเลย ก็จะปล่อยลงไปโจมตีป้อมพูให้พังลงไปที่สุดเลยนะครับเพราะมันเป็นอันตรายกับมังกรของเรานั่นเองเราใช้ยาบ้าลงไปเพิ่มนะครับเราปล่อยลงไปด้านล่างเพื่อที่จะโจมตีป้อมพูนั่นเองแล้วก็ด้านซ้ายนะครับเราปล่อยไปที่บอลลูนให้บอลลูนโจมตีป้อมพูได้นะครับก็จะ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะลงไปเพิ่ม บอลลูนจะเข้าไปนะครับด้านซ้ายไม่มาที่ป้อมพูนะครับเสียดายจังโอเคมาแล้วนะครับก็อาจจะลงตำแหน่งยาบ้าได้ไม่ดีพอนะครับทำให้ไม่ครอบคลุมทั้งหมดเลย แล้วก็ด้านล่างนะครับทางฝั่งของมังกรก็จะลงไปนะครับแล้วไปด้านซ้ายก็สามารถที่จะไปได้อย่างสบายใจเลยเราได้มาสองดาว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แน่นอนนะครับว่าเราไม่ได้โจมตีบ้านสิบตันเนาะก็เลยสามารถที่จะเก็บสามดาวได้ง่ายนั่นเองโอเคเรากลับมานะครับแล้วก็ช่างก่อสร้างของแก้วนะครับไม่ว่างแล้วไม่ว่างแล้วยังไง ไม่ว่างแล้วยังไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แก้วมีช่างก่อสร้างกอบบินนะครับฉะนั้นแก้วจะอัปเกรดนะครับโดยใช้ เพชรหกสิบหกเม็ดนะครับโอเค เราอัปเกรดไปนะครับก็จะย้ายไปด้านขวา แบบนี้เลยนะครับคือบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้ใช้เพชรแล้วนะครับแก้วก็มีช่างครบห้าคนแล้วนะครับแก้วก็สามารถที่จะใช้ช่างก่อสร้างกอบบินนะครับมาทำการอัปเกรดได้นั่นเอง แล้วเดี๋ยวแก้วย้ายมาด้านซ้าย แล้วก็เราจะอัปเกรดทหารกันนะครับโดยห้องทดลองครับแก้วไว้ด้านนี้ได้ไงเนี่ยมันยังไม่ตันเลย เราจะอัปเกรดกันนะครับแก้วคิดว่าแก้วจะอัปเกรดเป็นทหารตัวที่แก้วจะเล่นในตาต่อไปนะครับตอนแรกแก้วจะอัปเกรดมังกร เพราะว่ามังกรแก้วเป็นตัวที่แก้วเล่นง่ายนะครับแต่คลิปต่อไปแก้วก็จะไม่เล่นมังกรแล้วนั่นเองแก้วเล่นตัวอะไรดีชมลองดูนะครับว่าแก้วจะเล่นตัวอะไร แก้วคิดว่าแก้วจะเล่นหมูป่าดีไหม อ่ะเอาหมูป่าไปแล้วกันเนาะหมูป่ากับนางฟ้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าอันไหนใช้วันน้อยกว่ากันนะครับอันนี้สามวันสิบสองชั่วโมง นางฟ้าอัพเสร็จแล้วนะครับฉะนั้น เราเอา หมูป่านะครับไปหนึ่งตัวก่อนเลย แล้วก็เราจะอัปเกรดทางฝั่งของหมูป่าก็ต้องใช้กับเพิ่มเลือดเนาะใช้แล้วอัปเกรดยาเพิ่มเลือดนะครับหกวัน โอ้เพชรสองร้อยสี่สิบเม็ดเลยนะครับแก้วกดผิดนะ คือเราควรที่จะกดช่างก่อสร้างก๊อบบินที่หมูป่านั่นเองจะได้ประหยัดกว่านะครับแต่ไม่มีปัญหานะครับแก้วรวยอยู่แล้วเนาะ <laughs> โคตรขิงเลยว่ะโคตรขิงเลยว่ะโอเค แล้วก็นี่ก็เป็นการโจมตีนะครับเดี๋ยวเราจะไปโจมตีตาสุดท้ายกันนะครับแก้วว่าแก้วลืมอะไรนะครับแก้วต้องอัปเกรดกำแพงเพราะว่าทรัพยากรเหลือนะครับแก้วสามารถที่จะอัปเกรดกำแพงได้นะครับฉะนั้นแก้วไม่มีช่างก่อสร้างแล้วนะครับแล้วก็อีกหกชั่วโมงใช้เพชรเจ็ดสิบห้านะครับเพื่อที่จะมาอัปเกรดกำแพงแก้วว่าไม่คุ้มแล้วก็มังกรครับยังไม่เสร็จ มังกรยังไม่เสร็จทำไงดีก่อน โอเคแก้วว่าเราต้องเราต้องลงทุนนะเพื่อที่จะให้คลิปมันมีความสนุกนั่นเองแก้วกดเพชรเจ็ดสิบห้าเม็ดเลยนะครับนี่ป่าแก้วนะครับป่าแก้วเราจะมาอัปเกรดกำแพงกันนะครับเพื่อที่จะใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า ซึ่งน้ำม่วงเนี่ยจะใช้ในห้องทดลองใช่ไหม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องอัปเกรดอีกหนึ่งสิ่งก่อสร้างนะครับ ฉะนั้นเราจะอัปเกรดอันนี้นะครับ ก็คือ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ ฉะนั้นเราจะทำการเหลือทองคำไว้ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ โดยแก้วจะใช้การอัปเกรดทางด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้เลย หนึ่งต้น แก้วว่ามันนานไปนะ โอเค โอเค ทีละต้นก็ได้เนาะ เพื่อที่จะถ่วงเวลานะครับ เราจะได้ไปตีได้ เฮ้ย แก้วใช้อะไรไปอ่ะ แหวนกำแพง อ๋อ เรามีแหวนกำแพงเนาะ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ แหวนกำแพงเนี่ยจะมีมูลค่าเท่ากับวงละหนึ่งล้านนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นเราจะใช้หนึ่งวงนั่นเอง ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ ที่เราจะเอามาใช้พร่ำเพรื่อนะครับ อาจจะเก็บไว้ ไว้ใช้กับบ้านที่สูงกว่านี้นะครับ อย่างเช่นบ้านสิบเอ็ด ก็น่าจะดีกว่านั่นเอง แก้วอัปเกรดไปอย่างเพลินเลยนะ โอเค เราได้หลายต้นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราอัปเกรดกำแพงได้กี่ต้น โอเค เจ็ดล้านห้านะครับ เรายังได้อีกหนึ่งต้นเนาะ ใช่ไหม ถ้าแก้วคำนวณไม่ผิดนะ โอเค แล้วต่อไปนะครับ แก้วคิดว่าแก้วจะเลือกหมดเลย มันใช้เจ็ดล้านนะครับ ฉะนั้นเราต้องใช้ ทีละต้นนั่นเอง แก้วเริ่มขี้เกียจแล้วนะครับ แก้วเอาออกมาก่อนนะครับ หนึ่งต้น เราทำอย่างนี้นะ สองล้านเจ็ด โอเค มันจะได้อีก สี่ต้นนะครับ อ่ะ สี่ต้นเราค่อยๆเอาทำทีละอันละกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แม่แก้วอุตส่าห์ถ่วงเวลาแล้วนะครับ แต่ว่าทหารยังฝึกไม่เสร็จ ฉะนั้นเราใช้แหวนกำแพงกันต่อเลยนะครับ แหวนกำแพงแก้วไม่แน่ใจว่าแก้วมีกี่วงครับ แต่แก้วคิดว่าแก้วจะใช้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้ความมันนะครับ อันที่จริงเนี่ยเก็บแหวนกำแพงไว้ก็ได้นะครับ เพราะเราสามารถที่จะปล้นทรัพยากรแล้วก็มาเก็บกำแพงได้นะครับ เพราะว่ากำแพงเนี่ยจะใช้เพียงแค่ อ่า สองแสนห้าหมื่นนะครับ ทำให้มันคุ้มนะครับ เพราะว่ามันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราปล้นเอาดีกว่าเนาะ แต่คือแก้วเป็นสายเปย์อยู่แล้วไง แต่ว่าบอกกันเลยนะครับว่า ไอ ดี นี้แก้วไม่เคยเติมเลยนะ ตั้งแต่เล่นมาเมื่อต้นปีนะครับ แก้วเล่นเป็นสายฟรีเลย ก็มีหลายคนบอกมานะครับว่าอยากให้พี่แก้วเล่นแบบไม่เติมบ้างนะครับ ดูพี่แก้วเติมแล้ว บางทีผมเองก็ไม่ได้เติมนะครับ ก็อยากจะมีคนที่ อ่า แก้วใช้ทองคำ อยากมีคนที่ อ่า เล่นแบบไม่เติมให้ชมกันบ้างเนาะ โอเค ทำไมแก้วมีแหวนกำแพงเยอะจัง เพราะอะไรก่อน เพียบเลยเนี่ย ยังไม่หมดนะ ดูดิ แกมีกี่วงเนี่ย โอ้ รวยแท้ อ้าว โดน โดนทองคำเลยนะ เดี๋ยวเราต้องปล้นให้หนักเลย หมดแล้วใช่ไหม ยังไม่หมด โอเค หมดแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าแก้ว อัปเกรดกำแพงไปได้กี่ต้นนะครับ เดี๋ยวแก้วรบทั้งหมดเลย ก็วันนี้แก้วอัปเกรดกำแพงไปได้ ห้าสิบหก ต้นนะครับ โอ้โห แบบนี้กำแพงตันไวนะครับ ก็เป็นสิ่งที่แนะนำนะครับว่าระหว่างอีเวนต์นะครับคุณผู้ชมปล้นอย่างหนัก แล้วก็อัปเกรดกำแพงให้ตันเลยนะ อัปเกรดโดยช่างก่อสร้าง สี่ ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ช่างก่อสร้างหนึ่งตัวนะครับที่เหลืออยู่มาอัปเกรด กำแพงนั่นเอง โอเค แก้วทวงเวลานะครับ แล้วก็ฐานของแก้วนะครับ ฝึกจะเสร็จแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะ อ๋อ แก้วอัปเกรดค่ายกองทัพเสร็จแล้วนะครับ ฉะนั้นเราใส่บอลลูนเพิ่มได้หนึ่งตัวเนาะ แล้วก็เราใช้ฐานแคนเป็นแบบนี้เลย เรารอบอลลูนเสร็จก่อนนะครับ เราจะไปโจมตีตาสุดท้ายกันนะครับ ตานี้จะเป็นตาที่ full option เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะโจมตีกันนะครับ โอเค เจอบ้านแก้วหลังนี้นะครับ เรามาโจมตีกัน แล้วเดี๋ยวแก้วจะสอนซุยนะครับว่าจะเข้ายังไง โอเค ก่อนอื่นเลยก็ดูเครื่องกวาดอากาศก่อนครับ มันปรับไปด้านล่าง เป็นไปได้ศูนย์ครับที่เราจะใช้ฐานลงมาจากด้านบนลงมาด้านล่าง ฉะนั้นแก้วมองว่าเราสามารถที่จะไปจากด้านขวาเข้าไปด้านซ้าย เราซุยด้านบนกันนะครับ ก็เราจะปล่อยคิงเข้าไปนะครับ โดยแก้วจะทำแบบนี้นะครับ แก้วได้เรียนมานะครับ คือเราสามารถที่จะปล่อยคิงนะครับลงไป ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะให้คิงมาด้านขวานะครับ แล้วคิงจะลงไปด้านล่าง อ่า แบบนี้เลย แล้วคิงก็จะลงไปนะครับ ใช่ไหม ใช่นะครับ แล้วก็จะไปด้านซ้าย แต่ปัญหาคือคิงของเรานะครับ มันโดน เอ็กโบ ยิงมานะครับ ทำให้เลือดไหลไม่หยุดเลยนะครับ เราทำการใช้ อ่า ควีนลงไปด้านบน เป็นการดักทางครับ เพื่อที่จะให้คิงลงไปด้านใน คิงใช้มาลิกทูดาเลย คิงเลเวลสามสิบห้า มันไม่โหดเลยเนาะ สงสัยต้องอัปเกรดเป็นเลเวลสี่สิบไวๆนะครับ จะได้ซุยมันๆเนาะ โอเค แก้ไม่มีระเบิดครับ ถ้ามีระเบิดเนี่ย ควีนสามารถที่จะเข้าไปที่ เอ็กโบ ได้นะครับ ถือว่าเยี่ยมเลย แล้วก็โจมตีด้านบนเสร็จนะครับ แก้วมองว่า เราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ โดยแก้วปล่อย เอ็กโบ ไว้อย่างนั้นแหละ และแก้วเข้าด้วยบอลลูนครับ เป็นนักกระดาน เริ่มขี้เกียจแล้วนะครับ ตอนแรก อ๋อ แก้วรู้แล้วนะครับ แก้วใช้ศิลาไปที่ เอ็กโบ แล้วกัน แล้วก็แก้วใช้ยาบ้าลงไปนะครับ ที่มังกร แล้วก็แก้วแช่ไปที่เครื่องกวาดอากาศนะครับ แล้วก็จะใช้ยาบ้าแช่ไปที่ควีน แล้วก็จะใช้ยาบ้าลงไปเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรารอก่อน โอเค ศิลาจะเข้าไปนะครับ เราใช้ยาบ้าไปที่ป้อมพูเลย ศิลาเข้าไปนะครับก็จะปล่อยบอลลูนออกมานะครับโจมตีกับเครื่องกวาดอากาศนั่นเองเราสามารถใช้ยาบ้าไปที่ป้อมพูได้นะครับแช่ไปที่ป้อมพูเลย แบบนี้เลยนะครับก็จะเข้าไป แล้วก็เราสามารถที่จะ ทำการโจมตีด้านซ้ายได้นะครับเพื่อที่จะแช่ไปที่ป้อมพูนั่นเองพยายามแช่ให้โดนหลายๆป้อมนะครับแต่ว่ามอต้ามันยิงพื้นดินเนาะแช่ไปก็ไม่คุ้มนะครับแต่แต่ให้ฝึกไว้นะครับว่าเราพยายามแช่ให้โดนหลายๆอาวุธจะได้คุ้มนั่นเองค่อยๆฝึกครับพอเราฝึกจนชำนาญแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับว่าพอถึงจังหวะที่จะต้องลงน้ำยาแช่แข็งเนี่ยเราจะลงตรงไหนได้แม่นนะครับก็ก็ฝึกบ่อยๆครับเดี๋ยวเราจะชำนาญเอง ทำให้เราสามารถที่จะไม่เสียเวลาในการที่จะเฮ้ยจะลงน้ำยาล่องหนน้ำยาแช่ตรงไหนล่องหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ถ้าเราชำนาญนะครับมันจะเป็นไปโดยแบบธรรมชาติเลยโอเค เราก็ปล้นเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกัน นี่ได้ ได้นี่ด้วยนะครับก็จะเป็นโบนัสดาวนะครับเดี๋ยวเราจะมารับกันนะครับโบนัสดาวสองล้านแปดนะครับแบบนี้เลยโอ้แบบนี้ก็อัพกำแพงได้เพิ่มสิ กำแพงได้สิบต้น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามต้นนะครับเดี๋ยวเรานับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม คุณผู้ชมดูนะว่าแก้วแม่นไหม อ่ะสิบสามต้นนะ ชาร์ปเดสิบสามต้นนะครับโอเค แล้วก็ เราอัปเกรดเราอัปเกรดอาวุธนี้ก่อนนะครับโดยกับดักโครงกระดูกครับจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น แก้วตีไปหนึ่งล้านนะครับแก้วเหลือสองล้านหก สองล้านหก สองล้านห้าได้สิบต้นนะครับเดี๋ยวแก้วนับก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแม่ การเรียนเพียงตั้งใจแบบนี้เลยนะครับโอเค เราไป สิบต้นนะครับแบบนี้เลย วันนี้ได้ไปยี่สิบหกต้นเพิ่มนะครับเพิ่มอีกยี่สิบหกต้น แล้วก็เรามาอัปเกรด กับดักโครงกระดูกเลยนะครับแบบนี้เลยโอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วนะครับก็ฝากสูตรมังกรไว้ด้วยนะครับประมาณนี้เลยแก้วเล่นจะเล่นประมาณนี้นะครับแล้วก็แก้วอยากให้ผู้ชมลองใช้การซุยที่แก้วเล่นดูนะครับอาจจะลดบอลลูนครับลงไปสัก สองตัวนะครับหรือว่าจะลดมังกรน้อยลงไปก็ได้นะครับและใส่ระเบิดไปสักห้าตัวหกตัวก็แล้วแต่นะครับเพื่อที่จะทำการโจมตีกับ กับทางฝั่งของ กำแพงนั่นเองเพื่อที่ให้การซุยของเรานะครับสามารถที่จะเข้าไปด้านในได้นั่นเอง นี่ก็เป็นคลิปวันนี้นะครับหวังว่าจะมีสาระไม่มากก็น้อยนะครับชอบไหมแบบนี้ที่แก้วเล่นตาเดียวจบเลยนะครับโดยที่ไม่ตัดนะฮะถ้าชอบคอมเมนต์บอกมานะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับแก้วไม่สัญญานะครับว่า รายการนี้จะมาอีกหรือเปล่านะครับใน ในปีนี้นะครับ เพราะว่า อาจจะไม่มีเวลาลงเนาะน่าจะมีคลิปอื่นที่จะมาแทรกนะครับ ถ้าอาจจะได้ชมก็อาจจะเป็นปีหน้า แก้วว่าแก้วจะเล่นต่อนะครับ เล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไปไปจนกว่ามันอาจจะไปเรื่องไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าแก้วจะไม่ทิ้ง ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี ที่ไม่เติม และแก้วจะพยายามควบคุมตัวเองครับ ไม่ให้เติม เพื่อที่จะให้เป็นบ้านที่เป็นสายฟรีของจริง และเรามาดูกันว่าเล่นผ่านไป สอง ปี สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี มันโตแค่ไหนนะครับ โดยที่เราไม่เติมนะครับ ก็แก้วขอพูดถึงอีกหนึ่งนะครับ แก้วขออ่า ชูคนที่อ่าคนที่เล่นมาพร้อมแก้วนะครับ ที่เล่นบ้านใหม่มาพร้อมแก้วนะครับ ก็ดีใจที่ได้เล่นร่วมกันนะครับ คุณผู้ชมไปถึงไหน ถ้าหากว่าเล่นมานะครับ ไม่ต้องรอแก้วก็ได้นะ เล่นไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวแก้วตามไป ส่วนใครที่ยังตามไม่ทันนะครับ ก็บ้านของแก้วหลังนี้เนี่ยจะไปช้ามากๆเลย ยังไงก็สามารถที่จะมาเล่นพร้อมกันได้นะครับ เพราะว่าแก้วเป็นสายที่ไม่เติมนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ชมอยากจะเติมสักเดือนละ ร้อยสองร้อย บาทนะครับ แบบว่าเติมเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มากไม่มายนะครับ แก้วแนะนำว่าให้เติมบัตรทองคำอันนี้นะครับ อ๋อ ตอนนี้มันหมด มันจะหมดวันเนาะ บัตรทองคำนะครับ แล้วก็ผู้ชมจะได้รับไอเทมเวทมนต์นะครับที่อยู่ข้างบนเนี่ย ก็เอามาใช้อัปเกรดได้คุ้มเลยนะครับ แก้วมองว่าบัตรทองคำนะครับ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เป็นสิ่งที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับในการเติม ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับ แก้วแค่แนะนำเนาะ หรือว่าจะเล่นแบบสายฟรีแบบแก้วก็ได้นะครับ ยินดีครับ โอเค วันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ